เปิดอีกที เฮ้ยล้างเข้า ระวังวะ
พัมพะรำพัมพัมพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพะรำพัมพามพามพามพะรำพัมพามพามพามไปได้แล้วมั้งเจ็บกกลิ้งไปหมดแล้ว
ตรงยินตรงยินตรงยิน มีข้างบนอีก
ปีน
อยู่ข้างนอกเหรอ ตรงนี้หนึ่ง นี่หุ่น ล้มล้มหุ่นล้ม เนี่ย
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ขึ้นไปแล้ว เกียร์เอาไปด้วย เฮีย
หัวสองแผ่น
โอเค
เฮ้ย
ตายแน่ ป๊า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 จะล่วง
ล้มล้ม เอาแม่งเหรอ
แน่โลทอง เห็นนะ น้ำตาแตก
ไปตามมาตามมาตรงนี้เพื่อนตรงเพื่อนเพื่อนมีธนูช่วยต่อย เอาต่อยแตกกันจีบี้ กูมาแล้ว
อ่า
มาแล้วโอ้สโมก
หลังผมมีอีก
ลุม นักมวยจากบริษัทป.ประมุข
ตามไปนอกก่อนปะ